ล้วงความลับสูตรซุปเปอร์ไฟเบอร์
อร่อยมาก
นมเปรี้ยว มีความรู้สึกแบบหอม
แล้วซูเปอร์ไฟเบอร์คืออะไร ซูเปอร์ไฟเบอร์คือผลิตภัณฑ์ของ Herbalife ตระกูลไฟเบอร์ทั้งหมดเลยค่ะ เมย์จับปั่นรวมในแก้วเดียว มีรสชาติหอมผลไม้กินระหว่างวันเย็นสดชื่นมากๆ ดีมากๆสำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบดูดซึมอาหารนะคะ แล้วก็จะช่วยให้อุจจาระนิ่มแล้วก็ถ่ายง่ายด้วยจ้า ส่วนผสมมีดังนี้จ้า จุลินทรีย์โปรไบโอติก Active Fiber กลิ่นแอปเปิ้ล Aloe Concentrate น้ำว่านหางจระเข้กลิ่นมะม่วง Fiber Herb ผักอัดเม็ด ไฟเบอร์บอลดักจับสารเคมี ความรู้สึกหลังชิมครั้งแรก
พูดมา
อร่อยมากเลย
รสชาติเป็นยังไง
กลมกล่อม เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวหน่อย
อร่อยไหม อร่อยนะ
เหมือนนมเปรี้ยว มีความรู้สึกแบบหอม
อร่อยไหม
อร่อย
ลองชิม
ของฟรีก็อร่อยหมด
ลองชิมสูตร Super Fiber ครั้งแรก รสชาติเป็นยังไง
อร่อยมาก ชวนให้เรา ชวนให้เขาได้กิน กินง่าย
รสชาติเป็นยังไงพี่น้อยบอกมัน
มีเปรี้ยวมีหวานนิดๆมีเปรี้ยว
หอมเนาะ
นิดๆหอม
อร่อยเนาะ
ผลไม้เนาะ
กินเย็นๆอเมไซมันจะมี Active Fiber Active Fiber จะเป็นมะม่วงเนาะ แล้วก็ มีActive Fiber เป็นแอปเปิลแล้วก็มี aloe เป็นมะม่วง พอใส่ผสมกันแล้วอร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอะเออเนาะคนเมย์กับกำลังเคยกินเหมือนกัน
ง่าย
เออ กินแล้วเออใช้ได้ใช้ได้
อร่อยมาก
โอเคโอเค
อร่อยมาก
พี่น้อยจะสนใจจะกินโปรแกรมนี้ก็ค่ะ
ว่าเราจะต้องมากินสนใจสนใจ
อาทิตย์ละครั้งเนาะ
ต้องอาทิตย์ละครั้งเราต้องกิน
จัดไป
จะได้ลำไส้ให้ได้
สะอาด
เนาะ
เยี่ยม
เพราะเรามีอายุแล้วเนาะเราต้องดูแลเนาะจะกินไปเรื่อยไปเลยก็ไม่ได้เนาะ ป่วยมาลำบาก
แม่
ลำบากลูกหลาน เราต้องดูแลตัวเรา
ช่วยอะไรได้บ้าง Fiber Herb นะคะ น้องจะช่วยลดปัญหาท้องผูก แล้วก็ทำความสะอาดลำไส้ค่ะ ล้างสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ใหญ่นะ แล้วก็ปรับสมดุลระบบอาหารได้ดี น้องโปรไบโอติกมีจุลินทรีย์ 1,000 ล้านตัวเลยนะคะ ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ ลดการอึดอัดแน่นท้อง แก๊สในลำไส้หลังรับประทานอาหารด้วยจ้า น้อง Active Fiber ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย เพิ่มการดูดซึมอาหารที่ดีเข้าสู่ร่างกาย ที่สำคัญเนี่ย เทียบเท่ากับการกินผักได้ตั้ง 5 ทัพพีเลยนะคะกลิ่นแอปเปิลหอมสุดๆ น้องไฟเบอร์บอลจะช่วยดักจับสารเคมีและไขมันใหม่นะคะ ช่วยให้อุจจาระเรานิ่มด้วยจ้า น้อง Aloe Concentrate น้ำว่านหางจระเข้กลิ่นมะม่วง ช่วยเรื่องกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็กรดไหลย้อนหรือแผลในกระเพาะอาหารด้วยจ้า น้อง Super Fiber อัดแน่นด้วยไฟเบอร์ขนาดนี้นะคะ ไม่ลองไม่ได้แล้วนะ รสชาติอร่อยที่สุดใครสนใจมาลองชิมได้ที่ชมรมสุขภาพสันกำแพงจ้า